ตอนนี้ลุงเข้าไปด้านใน อาคารรัฐสภาแห่งใหม่แล้วนะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราก็ตอนนี้กำลังไลฟ์สดนะฮะทำคลิปมีสื่อมวลชนจำนวนมากนะฮะมารอด้วยนะครับ ตอนนี้พี่เสืออยู่กับโอสตอรี่ชิดปากแปะ ตุ๊กตาสาวสุพรรณจันหอมชาแนลนะครับ นู่นยายสมอนมานู่นแล้ว อากาศร้อนมากครับวันนี้โอ้ อันนี้ เอ๊ะรถไทย ทนายตั้มหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ฮัลโหลไทยบ้านนอกเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ป๊าดหล่อแท้
สบายดี
จักรีแมงกะบี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คนันอ้าวมาแอบซุ่มอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ
เป็นเสื้อช่องของเอ็มเดอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ใส่รองเท้าผ้าใบมาเนาะ เพราะว่า แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยเขาจะได้ให้เข้านะคะเดี๋ยวก็มีเสื้อคลุมอีกทีนึง โอเค
นี่นะฮะ
จีบสาวอยู่
สัปปายะสภาสถานนะอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะฮะ เมื่อกี้พี่เสือกับเพื่อนๆหลายช่องนั่งรอลุงอยู่ตรงประตูทางเข้าชั้นหนึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนที่ลุงเข้านั้นนะฮะทำไมถึง ทางทีมยูทูบเบอร์เพื่อนๆเราอีกหลายช่องที่อยู่ข้างนอกถึงไม่ตามเข้าไปข้างในเนาะจริงๆแล้วเขาอนุญาตนะครับ เราข้องใจว่าทำไมเพื่อนๆเราถึงไม่ตามเข้าไปข้างในเขาให้อนุญาตให้เราเข้าอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เนาะเราก็เสียดายเนาะ
ใช่ไหมใช่ไหม
นะคือเท่าที่ทราบคือเขาบอกว่าไม่ให้เข้าไปด้านในให้ส่งแค่บริเวณนี้ ส่งแค่จุดนี้นะฮะ แต่พี่เสือนั้นเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วเนาะตั้งแต่เช้าแล้วไปรอนะฮะ
เข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ 7 โมงแล้วเราเข้าไปด้านในได้นะครับ แล้วก็พี่เสืออยากจะย้ำว่านะฮะ เจ้าหน้าที่ที่นี่ ดีมากๆนะครับเขาให้การต้อนรับเราดีมากนะ เขา ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า you're welcome เนาะ เขา ไม่ได้รังเกียจรังงอนเราหรือมีท่าทีที่ไม่เหมาะสมนะฮะการแสดงพฤติกรรมใดๆของเขาล้วนแต่ เป็นมิตรนะครับนะเราแค่บอกว่า มากับลุงพลมายื่นหนังสือ เขาก็อ้าวลุงพลมาเหรอโอ้ดีดีดี เป็น FC อยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับอันนี้ย้ำว่าเจ้าหน้าที่ทุกจุดนะฮะ ดีมากๆนะนี่ย้ำมาทุกจุดดีมากๆจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับอยากจะพูดถึง เจ้าหน้าที่นะขอชื่นชมเจ้าหน้าที่นะที่อยู่ที่นี่ทุกจุด ให้การบริการดีมากๆนะครับผม